สวัสดีครับอาจารย์ไว้เปิดดวงนะครับผมฉายาหมอดูโอปป้านะครับวันนี้นะฮะเราเปิดคำทำนายดวงในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายนะครับในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้นะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับทั้ง 12 ราศีในเรื่องไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ สำหรับราศีแรกนะครับชาวราศีมังกร ดาวเสาร์คือดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรนะครับต้องบอกว่าตลอด 2 ปีครึ่งที่ผ่านมานะครับดาวเสาร์เนี่ยไม่ได้ย้ายราศีนะครับแล้วก็มีเกณฑ์กระทบในตำแหน่งของเรือนการเงินนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เข้าในตำแหน่งเรือนการเงินของชาวราศีมังกรตลอด 2 ปีครึ่งที่ผ่านมานะครับส่งผลนะฮะทำให้คนที่เกิดราศีมังกรหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเงินครับหาเงินยากติดๆขัดๆนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการทำงานนะครับก็มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับหลังจากดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้นะครับส่งผลทำให้คนเกิดราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับกล้าที่จะลงมือทำลุยและกล้าตัดสินใจนะครับทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยได้โอกาสดีจากการที่ดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้รวมไปถึงในเรื่องของการหารายได้จะมีเพิ่มเข้ามามากขึ้นครับ สำหรับราศีถัดไปนะครับชาวราศีกุมนะครับต้องบอกว่าอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยโคจรทับดวงชะตาของคนที่เกิดราศีกุมนะครับตลอด 2 ปีครึ่งที่ผ่านมานะครับจึงส่งผลนะฮะทำให้คนเกิดราศีกุมมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งในเรื่องของการงานนะครับหรือว่าในด้านของการที่จะต้องแก้ปัญหาในเรื่องของคนการเจรจาสื่อสารนะครับเพราะว่าในช่วงตลอด 2 ปีครึ่งที่ผ่านมาดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศนะครับของราศีกุมนะครับสะท้อนให้เห็นนะครับปัญหาในด้านต่างๆนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการเงินธุรกิจนะครับหลายคนเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงธุรกิจนะครับมีการปิดธุรกิจไปด้วยนะครับเพราะว่าชาวราศีกุมหลายคนนะครับมีผลกระทบตลอดในช่วงปีที่ผ่านมานะครับหลังจากดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้นะครับเกณฑ์การเงินของชาวราศีกุมจะขยับดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องระมัดระวังครับเพราะว่าดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้ย้ายเข้าไปทับในเรือนการเงินนะครับถึงแม้ว่าชาวราศีกุมจะหาเงินได้มากขึ้นแต่ปัญหาในเรื่องของรายจ่ายก็ยังเยอะนะครับรวมไปถึงในเรื่องของหนี้สินนะครับก็ยังมีเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมจะต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดีมากกว่าราศีอื่นเลยนะครับ ราศีถัดไปนะครับคนที่เกิดราศีมีนนะครับต้องบอกว่าชาวราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่โดนดาวเสาร์ย้ายเข้าทับนะครับในรอบนี้ครับและจะอยู่ตลอด 2 ปีครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีมีนนะครับต้องตั้งใจฟังในคลิปนี้ดีๆนะครับเพราะว่าดวงคุณเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่นะครับตำแหน่งดาวเสาร์นะครับเป็นประธานฝ่ายบาปเคราะห์นะครับเมื่อย้ายเข้าทับราศีไหน ก็จะส่งผลให้ราศีนั้นเครียดหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีมีนต้องระมัดระวังรอบคอบนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะดาวเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะครับของชาวราศีมีนนะครับก็คือนำในเรื่องของโชคดีนะครับเข้าไปทับดวงชะตาของคุณด้วยนะครับอาจจะเป็นตีไปความในเรื่องของการที่มีงานเยอะมากขึ้นนะครับทำงานหนักขึ้นนะครับมีความกดดันขึ้นนะครับแต่ว่านะฮะคุณก็จะประสบความสำเร็จมากกว่าราศีอื่นนะครับเพราะฉะนั้นราศีมีนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่เครียดแต่รวยนะครับแล้วก็มีโชคดีนะครับรวมไปถึงนะฮะในปัญหาในเรื่องของคนครับต้องดูเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าราศีมีนเนี่ยจะมีคนที่เข้ามา support ในเรื่องการงานมากขึ้นนะครับรวมไปถึงในเรื่องของคนที่เข้าหาโดยเฉพาะคาดหวังในเรื่องผลประโยชน์จากคุณนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเรื่องคนก็ยังเป็นจุดที่ต้องสังเกตและคอยดูนะครับรอบคอบในเรื่องของการเลือกและตัดสินใจตลอด2ปีครึ่งนี้ครับ สำหรับราศีถัดไปนะครับคนที่เกิดราศีเมษครับดวงชะตาในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายนะครับถือว่าส่งผลในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานให้กับชาวราศีเมษครับดาวเสาร์คือดาวการงานของชาวราศีเมษนะครับเสาร์จะย้ายทุก2ปีครึ่งนะครับเราจะสังเกตได้ว่าคนเกิดราศีเมษเนี่ยจะเป็นราศีที่เปลี่ยนแปลงอะไรยากนะครับในเรื่องของงานถ้าอายุ30ขึ้นมาแล้วทำอาชีพไหนก็จะทำอาชีพนั้นแบบยาวๆนะครับหลายคนที่เกิดราศีเมษในช่วงปี68นี้นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องงานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับบางคนเปลี่ยนแปลงงานไปเลยนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็ไปหาอะไรใหม่ๆที่เริ่มต้นใหม่แล้วดีนะครับหรือว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดงานเดิมธุรกิจเดิมนะครับให้มีความยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับหรือว่าการพัฒนาธุรกิจใหม่ๆเข้ามาโดยใช้ระบบโซเชียลหรือว่ามีกลยุทธ์ทาง marketing นะครับมาเกี่ยวข้องนะครับส่งผลนะฮะทำให้การงานและธุรกิจขยับขยายมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็จะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับเทรนด์ในยุคปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษนะครับก็ต้องดูดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการปรับเปลี่ยนงานในครั้งนี้นะครับส่วนในเรื่องของการเงินครับต้องบอกว่าชาวราศีเมษมีดาวมฤตยูโคจรทับเรือนการเงินนะครับตั้งแต่ปี66นะครับไปจนถึงปี 2572 ครับเพราะฉะนั้นกราฟดวงการเงินของชาวราศีเมษจะเป็นกราฟดวงแบบขึ้นขึ้นลงลงนะครับก็จะมีช่วงจังหวะที่พีคนะครับได้เงินเยอะๆนะครับแล้วก็ช่วงที่ลงมาก็ต้องพยายามรักษานะครับหรือว่าวางแผนเรื่องของการเงินให้ดีนะครับเก็บเงินให้อยู่นะครับแล้วก็มองการเก็บเงินการใช้เงินแบบระยะยาวก็จะทำให้ชาวราศีเมษปลอดภัยในการใช้ชีวิตครับ สำหรับราศีถัดไปครับกับชาวราศีพฤษภนะครับชาวราศีพฤษภนะครับต้องบอกว่าการที่ดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้ถือว่าโชคดีกับชาวราศีพฤษภมากๆนะครับก่อนหน้านี้นะครับดาวเสาร์ย้ายเข้าทับเรือนการงานของชาวราศีพฤษภนะครับชาวราศีพฤษภหลายคนนะครับอาจจะเครียดเรื่องงานนะครับหรือว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือว่าการแข่งขันต่างๆมากมายนะครับคราวนี้นะฮะดาวเสาร์เนี่ย เป็นเจ้าเรือนสุภะนะครับแปลว่าความสำเร็จนะครับแปลว่าสิ่งที่ได้มาโดยความคาดหวังนะครับแล้วก็โคจรย้ายครั้งนี้ย้ายเข้าไปในตำแหน่งเรือนลาภะของดวงชะตาครับส่งผลนะฮะทำให้คนที่เกิดราศีพฤษภนะครับมีโอกาสที่จะได้ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่นะครับในสิ่งที่ลุ้นหรือคาดหวังมานานนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานถูกเลื่อนขั้นชีวิตยกระดับนะครับแล้วก็มีโอกาสดีๆนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการเงินนะครับต้องบอกว่าดาวพฤหัสบดีนะครับย้ายโคจรเข้าทับเรือนการเงินนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมวันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับอยู่ตลอด 1 ปีนะครับจึงทำให้คนเกิดราศีพฤษภมีแนวโน้มที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะครับในช่วงรอบ 12 ปีเนี่ยปีนี้จะเป็นปีที่ดีนะครับและมีจังหวะที่โดดเด่นกับชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอนครับ สำหรับราศีถัดไปนะครับคนที่เกิดราศีเมถุนนะครับดวงชะตาในรอบปีนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับแล้วก็มีจุดรับแรงกระแทกของดวงดาวใหญ่ๆที่เกิดกับราศีเมถุนค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งในนั้นคือดาวเสาร์นะครับซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนมรณะนะครับของชาวราศีเมถุนนะครับย้ายโคจรเข้าทับเรือนการงานครับราศีเมถุนหลายคนนะครับมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนในเรื่องของงานการทำงานในรูปแบบใหม่ๆหรือใครที่เคยคิดจะทำโปรเจกต์ใดๆก็ตามนะครับที่ผ่านมาแล้วยังไม่ได้ทำนะครับปีนี้จะเป็นปีทองของคุณที่คุณได้เริ่มต้นในโอกาสดีๆนะครับที่จะได้เริ่มจริงจังกับสิ่งที่คุณวางแผนไว้นะครับแล้วก็จะเห็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนมรณะนะครับกุมตำแหน่งราศีกุมเนี่ยมาตลอด 2 ปีครึ่งนะครับตั้งแต่ปลายปี 65 นะครับสะท้อนให้เห็นนะครับจุดตำแหน่งของดวงชาวราศีเมถุนเนี่ยทำอะไรไม่ขึ้นนะครับประสบความสำเร็จยากนะครับหรือว่ามีปัญหาชีวิตค่อนข้างเยอะบางคนตกงานเปลี่ยนงานย้ายงานนะครับหรือว่ามีลูกค้าน้อยหาเงินยากลำบากนะครับต้องบอกว่าผ่านช่วงที่ย่ำแย่ที่สุดของชีวิตมาแล้วนะครับบวกกับตำแหน่งของดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าทับราศีเมถุนด้วยนะครับจึงทำให้ราศีเมถุนเนี่ยมีโอกาสโดดเด่นนะครับในเรื่องของงานในเรื่องของความก้าวหน้าแล้วก็จะมีกัลยาณมิตรมีคู่ครองนะครับเข้ามาช่วย support นะครับเกณฑ์ดวงชะตาถือว่าดีขึ้นนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการหาเงินหารายได้นะครับก็จะสามารถนำเงินเนี่ยไปปลดหนี้นะครับในช่วงที่ผ่านมาได้นะครับส่งผลทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยหายเครียดนะครับแล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับราศีถัดไปครับชาวราศีกรกฎนะครับเป็นหนึ่งในราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แก่ดวงชะตานะครับชาวราศีกรกฎดาวเสาร์คือตำแหน่งเจ้าเรือนปัตตนินะครับปัตตนิทางโหราศาสตร์เนี่ยตีความว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนเพื่อนลูกค้านะครับหรือคนที่ทำอะไรร่วมกันทำงานร่วมกันต่างๆเนี่ยก็จะใช้ดูในตำแหน่งของดาวเสาร์ทั้งหมดนะครับกรกฎในช่วงที่ผ่านมานะฮะดาวเสาร์โคจรตกเรือนมรณะของดวงนะครับจึงทำให้คนเกิดราศีกรกฎค่อนข้างพบปัญหาในเรื่องของคู่นะฮะในเรื่องของคนนะครับหรือว่า การทำงานก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support นะครับทำงานคนเดียวนะครับลูกค้าน้อยนะครับการเงินไม่ค่อยดีนะครับเนื่องจากดาวคู่มิตรตรงนี้นะฮะที่เป็นดาวเสาร์เนี่ยตกเรือนมรณะของดวงครับคราวนี้ดาวเสาร์ย้ายเข้ามาในตำแหน่งเรือนสุภะนะครับตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมนะครับและอยู่ตลอด 2 ปีครึ่ง สะท้อนให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้านะครับในเรื่องของอาชีพการงานครับมีแนวโน้มที่จะมีการค้าขายดีขึ้นนะครับใครทำธุรกิจที่เกี่ยวกับสวยงามออนไลน์นะครับก็จะค้าขายได้มากขึ้นนะครับมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นนะครับรวมไปถึงได้รับความยกย่องหรือว่าได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากยิ่งขึ้นครับส่วนดาวพฤหัสนะฮะที่โคจรอยู่ในตำแหน่งเรือนวินาศนะครับบอกให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่ที่เข้ามาอุปถัมภ์นะครับในช่วงระหว่างพฤษภาคมนะฮะไปจนถึงเดือนตุลาคมนะครับให้ระมัดระวังรอบคอบไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆดูนะฮะว่าเราเหมาะกับอะไรการเริ่มต้นใหม่ในช่วงนี้ครับจะเป็นโอกาสดีนะครับแต่ว่าจุดพีคของดวงชาวราศีกรกฎเนี่ยจะไปอยู่ประมาณช่วงเดือนตุลาคมไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตลอดในช่วงเดือนพฤษภาคมก่อนจะเข้าเดือนตุลาคมนะครับก็ยังระมัดระวังรอบคอบแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับว่าทิศทางของดวงตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับความสำเร็จของคุณจะเกิดขึ้นหลังจากตุลาคมเป็นต้นไปครับ สำหรับราศีถัดไปคือราศีสิงห์นะครับคนที่เกิดราศีสิงห์นะครับดาวเสาร์เป็นตำแหน่งเจ้าเรือนอริกับดวงนะครับแล้วต้องบอกว่าตลอด 2 ปีครึ่งที่ผ่านมานะฮะดาวเสาร์เนี่ยโคจรเล็งดวงชะตาชาวราศีสิงห์นะครับทำให้คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยครับเหมือนโดนอริเล็งนะครับหนึ่งมีปัญหาในเรื่องศัตรูคู่แข่งนะครับหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของหนี้สินครับอรินี่แทนในเรื่องของหนี้สินก็ได้นะครับทำให้คนเกิดราศีสิงห์หลายคนนะครับมีปัญหาในเรื่องของการเงินครับก็จะติดลบในเรื่องการเงินนะครับหมุนเงินยากลำบากนะครับก็จะต้องเคลียร์หนี้สินกันไปเรื่อยๆนะครับดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้ย้ายเข้าในตำแหน่งเรือนมรณะนะครับเรียกว่าอริตกเรือนมรณะนะครับศัตรูแพ้ภัยนะครับรวมไปถึงในเรื่องของปัญหาในเรื่องการเงินนะครับก็จะมีการจัดการได้เคลียร์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้ส่งผลดีกับชาวราศีสิงห์นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสนะครับโคจรเข้าในตำแหน่งเรือนลาภะด้วยนะครับเป็นผลนะฮะทำให้คนเกิดราศีสิงห์มีโชคดีเกิดขึ้นนะครับแต่ว่านะฮะดาวมฤตยูยังโคจรทับเรือนการงานนะครับเรียกว่าเรือนการงานของชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์นะฮะแปลกๆนะครับบางทีมีดวงได้งานใหญ่นะครับแล้วก็งานจะต้องแก้ปัญหาเยอะนะครับมีความรับผิดชอบมากกว่าทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องไประมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการงานเป็นพิเศษครับ สำหรับราศีถัดไปครับชาวราศีกันนะครับดวงชะตาชาวราศีกันเนี่ยดาวเสาร์คือตำแหน่งเจ้าเรือนปุตตะนะครับปุตตะนี้แปลว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ เรื่องของบริวารนะครับเรื่องของรายได้เสริมนะครับชาวราศีกันนะครับดาวเสาร์จะโคจรย้ายเล็งดวงครับเขาเรียกว่าดาวเสาร์ย้ายเข้านะครับเล็งดวงชะตานะครับเสาร์เป็นประธานแห่งบาปเคราะห์นะครับเสาร์เล็งหรือว่าทับดวงชะตาไหนจะก่อให้เกิดความเครียดเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกันต้องระมัดระวังรอบคอบนะครับหนึ่งในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆนะครับหรือว่าการใช้จ่ายนะครับมันก็จะมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะครับรวมไปถึงในค่าเลี้ยงดูบุตรนะครับหรือว่าบริวารต่างๆนะครับก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับมีภาระต่างๆตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงในเรื่องของคู่ครองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับดาวที่ดีก็ยังโคจรส่งผลนะครับช่วยเหลือคนเกิดราศีกันนะครับนั่นคือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีย้ายมาเป็น4แก่ราศีกันนะครับเขาเรียกว่าได้เกณฑ์ปฐมเกณฑ์นะครับส่งผลนะฮะทำให้ชาวราศีกันได้โอกาสใหญ่ฮะถึงแม้ว่าจะมีปัญหามีความเครียดความกดดันนะครับแต่เรื่องการงานของชาวราศีกันค่อนข้างประสบความสำเร็จดีกว่าราศีอื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้ก็จะเป็นปีที่คาดหวังได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือทำธุรกิจใหม่ๆนะครับก็จะส่งผลดีเพียงแต่แค่ชาวราศีกันให้ระวังเรื่องการลงทุนไว้นะครับอย่าลงทุนอะไรมากจนเกินตัวนะครับจะส่งผลทำให้ต้องไปหมุนเงินเยอะตรงนั้นจะเป็นภาระที่ทำให้คนเกิดราศีกันเครียดในช่วงหลังจากนี้ครับ ต่อไปนะครับท่านที่เกิดราศีตุลนะครับดวงชะตาของคนเกิดราศีตุลนะครับมีจุดตำแหน่งของดวงชะตาที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในหลายตำแหน่งเลยนะครับเนื่องด้วยดาวพฤหัสนะครับย้ายออกจากตำแหน่งเรือนมรณะนะครับในรอบ 12 ปีเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ดาวพฤหัสเข้าเรือนมรณะจึงทำให้คนเกิดราศีตุลหลายคนนะครับมีปัญหาเยอะนะครับเรียกว่าดาวดีไม่ได้ส่งผลช่วยเท่าไหร่นะครับหลังจากนี้ดาวพฤหัสย้ายอยู่ในตำแหน่งเรือนศุภะนะครับมีเกณฑ์นะครับที่เข้าในตำแหน่งเกณฑ์ความสำเร็จในรอบ 12 ปีนะครับทำอะไรก็จะมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จดียิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงดาวเสาร์ที่ย้ายเข้าเรือนอริครับเสาร์คือตำแหน่งเจ้าเรือนพันธุนะครับเกณฑ์ของเจ้าเรือนพันธุเข้าเรือนอริเนี่ยพันธุแปลว่าเรื่องของบ้านรถที่ดินธุรกิจนะครับพอตกตำแหน่งอริปุ๊บนะครับก็ตีความว่ามีโอกาสที่จะซื้อบ้านใหม่ที่ดินใหม่ซื้อรถเพิ่มนะครับหรือการขยับขยายธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นเกณฑ์การพัฒนาที่ดีนะครับและราหูก็ยังโคจรเข้ามาในตำแหน่งดวงที่ดีกับราศีตุลนะครับส่งผลทำให้งานที่เกี่ยวกับออนไลน์นะครับงานที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนการช่วยเหลือสังคมนะครับหรือว่างานที่เกี่ยวกับการลงทุนนะครับอะไรระยะยาวนะครับการเก็งกำไรนะครับก็จะทำให้คนเกิดราศีตุลนะครับมีโอกาสดีมากกว่าราศีอื่นและมีรายได้ทั้งรายได้หลักรายได้เสริมเพิ่มเข้ามานะครับถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ทำให้คนเกิดราศีตุลเนี่ยมีเงินเก็บเข้ามามากยิ่งขึ้นครับ สำหรับราศีพิจิกนะครับผมต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับพบปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะคนที่เกิดราศีพิจิกนะครับมีตำแหน่งของดาวมฤตยูเนี่ยเล็งดวงชะตานะครับตั้งแต่ปี 66 นะครับยาวไปจนถึงปี 2572 ครับอยากถามว่าราศีพิจิกนะฮะจะแก้ดวงหรือว่าจะปรับเปลี่ยนดวงอย่างไรนะครับเนื่องด้วยดาวมฤตยูนี้นะครับไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีพิจิกนะครับควรทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ให้มากขึ้นนะครับหรือศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆมากขึ้นนะครับตามเทรนด์มากขึ้นจะทำให้คุณเนี่ยทันนะครับกับโลกยุคใหม่และคุณสามารถหาเงินได้ดีขึ้นนะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนมรณะนะครับตั้งแต่พฤษภาคมปีนี้ไปจนถึงพฤษภาคมปี 69 นะครับดวงคุณจะมีความข้องเกี่ยวกับเรื่องของต่างชาติต่างประเทศนะครับมีการเดินทางไปต่างประเทศการศึกษาต่อนะครับหรือว่าใครที่ค้าขายเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างดีกับดวงนะครับส่วนใครที่นึกไม่ออกนะครับในช่วงนี้นะครับก็ให้เรียนรู้นะครับสิ่งต่างๆเข้ามานะครับแล้วก็ในช่วงประมาณเดือนตุลาคมนะครับจะเป็นจุดที่สำเร็จยิ่งใหญ่ของชาวราศีพิจิก1ครั้งนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสนะครับจะเดินหน้าเข้าสู่ราศีกรกฎรอบหนึ่งนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนะครับทำให้คนเกิดราศีพิจิกนะครับมีโอกาสใหญ่ๆในช่วงเดือนนั้นดาวเสาร์ที่ย้ายนะครับย้ายเข้าไปในตำแหน่งเรือนปุตตะนะครับเสาร์คือเรื่องของการเดินทางครับการเจรจานะครับการขยับขยายนะครับการที่ดาวเสาร์ย้ายรอบนี้ส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกมีโอกาสเรียนรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเยอะนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้นะครับมาสร้างรายได้ได้ดีนะครับเป็นผลดีกับชาวราศีพิจิกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นครับ สำหรับราศีถัดไปนะครับคนที่เกิดราศีธนูนะฮะต้องบอกว่าชาวราศีธนูเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีที่มีดวงได้บ้านใหม่รถใหม่นะครับหรือว่าทรัพย์สินใหญ่ๆเกิดขึ้นนะครับในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายตลอด2ปีครึ่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับของราศีธนูนะครับหรือใครที่มีความคาดหวังจะขายบ้านขายที่นะครับหรือว่ารุ้นในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ๆมานานแล้วยังไม่ได้นะครับตลอดทั้ง2ปีครึ่งนี้นะครับคุณจะได้ทรัพย์สินประเภทใหญ่ๆเกิดขึ้นและมีเงินเข้ามานะครับส่วนดาวพฤหัสที่อยู่ในตำแหน่งเรือนปัตตนินะครับเล็งดวงชะตาของชาวราศีธนูอยู่นะครับทำให้คนเกิดราศีธนูเนี่ยมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับคู่ครองอุปถัมภ์นะครับรวมไปถึงในเรื่องของการค้าขายนะครับการเจรจาก็ถือว่าเป็นจุดเด่นและก็จะมีโอกาสดีๆจากการทำงานร่วมกับคนใกล้ตัวนะครับตรงนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกับชาวราศีธนูครับจบแล้วนะครับกับคำทำนายในช่วงดาวเสาร์ย้ายนะครับสำหรับเคล็ดลับนะครับในการทำบุญเสริมดวงนะครับเพื่อที่จะให้ดวงดีนะครับแนะนำนะฮะให้ทุกท่านนะครับทำบุญเกี่ยวกับการส่งเสริมนะครับช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆนะครับการช่วยในการซื้อที่ดินนะครับหรือทำบุญเกี่ยวกับร่วมสร้างอาคารนะครับเพื่อการกุศลนะครับตรงนี้นะครับก็จะช่วยส่งเสริมนะครับในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายให้เกิดความสำเร็จที่ดีแก่ดวงชะตาของแต่ละท่านครับ